สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมา react ชายสี่มีเรื่อง อี พี ที่สอง อี พี หนึ่งเรา react ไปแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ที่ช่อง
ตึ้ง
อุ้ย เราจะเปิดอะไรให้ดูต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิปดี
อ๋อ
ทุกคน ใครที่ได้บัตรแล้วไม่ไปหรือขายต่อ หรือใครที่เป็นมีเพื่อนที่ขายบัตรต่อ หรือยังไง ทักมาได้ไหมคะ ใน ไอ จี ก็ได้ ในคำบรรยาย เออ พอดีได้ไปแค่คนเดียว แล้วอีกคนหนึ่งหาบัตรอยู่ค่ะ
อัพก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าแพงมาก
ใช่ <laughs> เพราะว่าเรากลัวโดนโกงกันมากค่ะ เราเคยมีประสบการณ์โดนโกงกันแล้ว พวกนี้คือพวกนิสัยไม่ดี อืม
อยากได้เธอฉันอยากได้มากทุกคน help me please
Help me please ทุกคน
แหมนี่คือหน้าของคนได้ไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ได้ไปนะคะทุกคน
ทุกคนสงสารเพื่อนเราด้วย
help me อืม
คนละครึ่งไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องได้ไปนะคะทุกคนเราก็ต้องมีความพยายามต่อไป
ชิลมากตอนที่พี่แบบนั่งชิงช้า
จำชื่อได้ปะ
แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดไม่มีอะไร
ไม่ได้ ใจเรามัน
อือหือ
มีอู่รถไงเราเลยลืมชื่อคนอื่น
วาย
วาย
ใจเราอยู่แล้ววาย
วาย วาย
จริงๆใจเราอยู่แล้ว
อันนี้คือเขาเขาคือแอปกันอยู่เลยไง แอปแอคเทกันอยู่ <laughs> ดูหน้าออฟโรดเลยกูชอบจริตจัดอะ วู้ฮู้ พูดตาม
สวัสดีครับนี่คือรายการชายสี่มีเรื่อง
ชายสี่มีเรื่อง
ฮะ
วันนี้ก็เป็น
อืม
อี พี สองแล้วนะครับ
อืม
แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่
น่ารักน่ารัก
ปางช้างเผือก
ทำอะไรก็น่ารัก
กาญจนบุรี
ใช่วันนี้อยู่กับพวกเราพวกเราสี่คนเผื่อใคร
เป็นสตู
เอาอย่างนี้นะเราก็เห็นหน้าเขาเราก็ฮอปแล้วอะ
รู้จักนี่อ่านชื่อข้างล่างนี้เลย
อืม
ไอ้นี่โยนเวอร์
มันก็ต้องแนะนำตัวมันก็ต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วปะวะวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมกันทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะอาบน้ำเออเดี๋ยว
ขี่ช้าง
จับไปกระแต
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ไม่ควรหน้าจอ
เพราะฉะนั้นในกิจกรรมแรกก่อนที่จะไปอาบน้ำช้างเราก็ต้องไปทำความรู้จัก
อันอยู่ปะนะ
ตั้งตัวนี้มันจะไม่เห็นเลย
ช้างก่อนใครกลัวช้างไหม
ไม่เป็นไร
กลัวกลัวตอนเด็กตอนเด็กเคยกลัวเพราะว่าดูหนังเรื่องก้านกล้วยใช่แล้วมันมีช้างตาแดง
อะ อ๋
เออแล้ว
อ๋อ
อ
ผมกลัวเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูในโรงแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมร้องไห้เพราะว่ากลัวช้างตาแดง
คือดูก้านกล้วยเหรอแก่แก่อายุเท่าไหร่อะ
ฮะ อ๋อตัวลายปะ
ผมดูก้านกล้วยพี่ก็น่าจะเข้ามหาลัยแล้วผมว่า
โอ้โหนี่หนัก
<laughs>
สวัสดีครั บ หิวเหรอ หิวเหรอ
สวัสดีครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
这药有这么难喝吗？
药我还剩一点，给你喝。
เฮ้อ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 
我才不喝。
อันนี้ก็น่ารัก น่ารักแบบวัสดุแฟนหนุ่มอะไรเงี้ย
เขาเขิน ตอนนี้เราอยู่กับ
โอ้ย
ทำความรู้จักใช่ พี่เคยเล่น Minecraft ปะสมมติว่าเราจะไป tame หมา เราต้องให้กระดูก จนกว่าหัวใจมันจะขึ้น
อุ้ยดูไหมคะเหมือนกันเลย
น่ารักมาก
ฉันกำลังหัดเล่น Minecraft อยู่นะ
อันนี้เป็นแม่แล้วต้องเรียกแม่ละแต่เขาแม่หิวมาก
สวัสดีสาลี
ช้างชื่อน้องสาลินีครับ อ่าเป็นช้างเพศเมียนะครับ
โอเคเข้าใจได้
เมีย
อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ยี่สิบเก้าปี
ดูไซส์พี่อู๋แบบออฟโรดดิ
อุ้ยพี่พี่อู๋เนี่ย
ส่วนอีกอีกเชือกหนึ่งคือชื่อ
ตัวเล็กมาก
ไซส์แบบ
ลำยองลำยอง
ชื่อลำยอง
เห็นแล้วมันเขินอะ
เป็นคุณแม่ละ
นี่เป็นคุณแม่
ครับ
ทำไมตัวเล็กจังออฟโรดน่ารักมาก
โอ้แต่ดูนะมันเหมือนคนเลยนะครับมันจะมีแบบเหมือนรอยย่นที่แบบ
ในแก๊ง
เอารถ
ที่หน้า
จริตนิ้ว
คือถ้าเราดูอายุของช้างอ่ะบางทีหน้าตาเราอาจจะดูลำบากแต่เราดูจากเนี่ยฮะ
ตัวแค่เนี้ย ดูดิ เทียบกันอะ
ดูอะไร
ขมับช้าง
ขมับอ๋อ
ถ้าอายุเยอะเนี่ยมันจะขมับอ่าใช่
อ๋อ
ในแก๊งนี้กับตัวนี้ดิ
คนเราอายุมากก็แก้มก็จะตอบช้างก็จะเหมือนกัน
<laughs> ออฟโรดน่ารักอะตัวจิ๋ว
ไม่นะครับยายยายผมอ้วนมากเลยอะ
ต้องไปเติมฟิลเลอร์
กล้ามที่เราเห็นอะ มันไม่ใช่เออมัน
จริงนะยายผมอายุยิ่งเยอะอายุ
คือ
ไม่ใช่
ยิ่งอ้วนแบบอ้วนแล้วอ้วนอีกอะ
ภาพลวงตาค่ะทุกคน
ผมบอกยายหยุดกินเถอะ
คือจิ๋วก็ยังจิ๋ววันยังค่ำ
แต่ยายผมไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรพูดได้ยายไม่โกรธ
แล้วเดี๋ยวเราต้องจะต้องไปข้างล่างเราขี่ลงไปเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปขี่ช้างชมธรรมชาติก่อน
เปียกไหมครับ
อ่าแล้วก็ลงไปอาบน้ำเล่นน้ำกับ
อ่างั้นเดี๋ยวพวกผมขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขึ้นช้าง
ได้ครับยินดี ได้ได้ครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะ
ใช่เมื่อกี้ช้างน้องน้องน้องเหม่อเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนร่างแบบนี้โดดนะโดดแล้วปึ้ง
เนี่ยโดดหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สองสาม
สาม แล้วกูร่างเดิมอ่ะ
เฮ้ยกลับมาแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นขี่ช้างกันดีกว่า
กลับมาแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้จับตั๊กแตน
มั่วอ้าว
พี่อู๋เปลี่ยน
เวลาเราขี่เองอะนะเดี๋ยวต่อไปนี่ควานช้างก็จะลง
อ๋อ ดูออฟโรดอยู่เมื่อกี้
โอเคครับ
นะครับเราต้องขี่แบบนี้แต่ถ้าเราขยับข้างหลังเนี่ยมันจะ
พี่อู๋เหมือนอะ
อ่า
ที่เขาตั้งฉายาให้อ่ะ
ตรงนี้มีกระดูกมันจะลื่นเหมือนมันเราไม่
อสม
อ่า
แล้วเวลาคนอยู่ข้างหลัง
ใช่ปะอสมปะ
ข้างหลังก็อยู่เชือกจับเชือก
อะไรอะ
อ๋อ
อสมนะภริยา
เขาจะอยู่ห่างกันนะ
แล้วแล้วตอนนี้
อ๋อไม่ได้
อสม
สองคนไปเขาจะอยู่ตรงไหน
อ่าคนหนึ่งนั่งตรงนี้คนหนึ่งนั่งตรงนี้แล้วก็ควานช้าง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวควานไปสักพักหนึ่งในป่าเนี่ยเขาดูว่าโอเคเราโอเคแล้วควานช้างก็จะลง
เอารถขี่คอมา
แล้วผมแล้วผมจับอะไรครับ
อ่าตอนนี้จับควานช้างไปก่อน
จับละจับบ่าพี่ก่อน
เขาก็งุ้งงิ้งกันอยู่สองคนนั่นแหละ สองคนที่อยู่ข้างหลังคือเป็นกขค
โอเค จะไปแล้วให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับการขึ้นเคยขึ้นช้างปะ
เฮ้ย
ไม่เคย
อ่า
ครั้งแรก
ในสายตาพี่อู๋
เราเราเคยขึ้นช้างปะ
ไม่เคยเลยครั้งแรก
ใครใครนั่งหน้าครับใครจะนั่ง
ดูดิอ่ะเขางุ้งงิ้งกันอยู่สองคนนะ
เดี๋ยวผมผมเองครับ
นั่งหน้าเอาคนขึ้นหลังขึ้นก่อนครับ
อ่าพี่ขึ้นก่อน
วิ
เดี๋ยวเขา
ค่อยโอเค
นี่แก๊งคนหล่อป่าวะ
กล้องอยู่ข้างล่างมีไหม
อืม จะบ้าจะแกงนี้ไปมันสลบ
เอจับบ่าควานช้างไว้นะครับ
เสื้อสีดำชื่ออะไรอ่ะ
โอเคนะอันนี้
หรือหรือจะ
อันนี้จับเชือกมันก็ได้
อุ้ย อุ้ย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 
อะไร
โอเค
เธอดูอะไรนะ
กล้องอยู่ข้างล่างมีไหม เอจับบ่าควานช้างไว้นะครับโอเคนะอันนี้
อืม
หรือหรือจะ
จับเชือกมันก็ได้โอเค
อืม
เมื่อกี้หลุดโฟกัส
อือหือ แหมแหมแหม โอ้ ขี่ช้างขาวมาก
เจ้า เจ้ามาจากเมืองใด
ครับ เรารู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
เจ้าหาถามข้าเพื่ออันใดไม่
เราจิ้นช้างได้ไหม
วันนี้ข้าให้ลือพาช้างข้าออกมาเดินเล่น ยายจักได้เจอเจ้าที่นี่เยี่ยงนี้
พี่
เอ็งมองหน้าข้าทำไม เป็นแค่ควานช้าง
ดูช้างข้าสิ
มึงมากกล้ามาต่อปากต่อคำกับเจ้าพญา
ขออภัยแทนควานของข้าด้วยท่านพี่ท่านพ่อ
กูไปบอกแล้ว
ท่านพ่อท่านพี่ท่านพ่อตามพวกเราไปกินข้าว
เฮ้ยช้างช้างมันมีอารมณ์แล้ว
พ่อช่วยนำทางได้ไหม เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
ให้เจ้ามาทำพระเชษฐา
มาตามท่านพี่ไปทานข้าว
อะไร
ควานท่านทำอะไร
ออฟโรดใส่รองเท้าออกเหรอ
ท่านพี่
ทำไมอ่ะ
ควานท่านพี่ทำอะไร
โยนทิ้งเลย
ไอ้รือ
ขอรับ
หลังจากที่พาข้าเดินเที่ยวเล่นกับช้างเสร็จแล้วเองไปนวดหลังให้ข้าด้วย
ไปเรื่อยเนาะคนไทย
ได้ขอรับมีโบนัสไหมขอรับ
โบนัสคืออะไรโบนัสอะ โบนัสอะ
มันลึกไหมครับ
เราอยู่บนหลังช้างไม่เป็นไรหรอกครับ
เฮ้ย เตรียมตัวนะครับเดินอะ
ช็อตออฟโรดมากอะ
เพื่อ
ช็อตออฟโรด
ช่วยบอกกูกลับมาก่อน
มันก็ต้อง balance ตัวไปกับเขา
รู้สึกเหมือนตอนไปเล่นที่เป็นกระทิงอะ ใช่ที่มันเหวี่ยงอะเออ
อ้าย
ไม่จม
จมลงไปแล้วอ้ายพี่อู๋กำลังจะตกน้ำ
เอาเอามาดูคนเดียว
อันนี้เราอาบน้ำช้างหรือช้างอาบน้ำเรา
พี่อู๋เป็นคนพูดแล้วพี่อู๋หลบหลังออฟโรดออฟโรด เบลมันลูกหวานเลย
พอแล้ว
โคตรปั่นอ่ะ
พอแล้วนะ พอแล้วนะเปียกแล้ว
สงสารเอาโรดอ่ะ
ขึ้นลมยังไงก็โดน
สงสารจะขำ
สงสารน่ะ ทำไมช้างทำอย่างนั้น
ปลอมมาก
พูดพูดเราเป็นเพื่อนกัน
ไอ้เหี้ย
ลำยอง
อุ้ย
โอ้โห
อันนี้ให้มันอาบน้ำยัง
พุ่นพุ่นเหรอ
บ้วนอะ
บ้วน
เฮ้ยคนนี้น่ารักอะ
น่ารักสองคนเลย
เออ แบบคนนี้ยิ้มน่ารักมาก คนนั้นแบบนิ่งๆก็ยังรอ
เขาเล่นหนังวายปะ
ไม่เคยแล้วนี่ครั้งแรกเลย
ไม่รู้อ่ะ
อาบน้ำให้ปลา
นี่หล่อจังวะ
แอบจิ้นนะ
ผมว่าตอนลงต้องจับช้างไว้
จับช้างจับช้าง
เดี๋ยวนั่งโคตรมากอะ
<laughs> ดูจริตเอาโรดดิ คนมันจริตอะนะร่างธรรมดาไม่ได้หรอก
น่ารักน่ารัก
อือหือ หวานแม้กระทั่งหวานแม้กระทั่งขี่ช้าง
ว้าว
ผมคุยกับช้างรู้เรื่องพวกใส่กางเกงช้างมาวันนี้ ใช่ไหม
แค่ท่านั่งก็รู้อุ๊ย <laughs>
เฮีย เฮีย
ช้างขาวมาก
อุ้ย
โอ้ย
ตบหน้าไปที อืม โคตรเท่
โอ้โห
เปลืองน้ำ
พรีเซนเตอร์น้ำ
เซ็กซี่
บุญ บุญ
เย้พี่โตอ่ะ
อืม โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บุญ บุญบุญ
พี่บอกว่าน้ำเอารถทำไม
บุญ
นี่แน่จะบ้า
<laughs> ขาวมาก
And action.
กล้อง speed ครับ Set
เนี่ยเธอดูนะ
and action.
เซ็ตมันต้องตบไม่ใช่หรอพี่เนี่ยแข่ง
เขาถอดเสื้อกันหมด ใครเอ่ยไม่ได้ถอด
เซ็ตมันก็ต้องตบ ถ้าเซ็ตที่เริ่ม
Set set
ลูก
ทำไมถึงไม่ได้ถอด
set set set
เดี๋ยวลูกเรายังไม่โตไง
เซ็ตแล้วอย่างนี้
ทำไมปล่อยบางคมมันจะขาด
พี่อู๋
ให้หนุ่มๆเขาถอดไปเข้าใจปะ
แล้วเงียบเลยน้องงอนอ่ะ เจ็บ
อ๋อ
เจ็บหนึ่งโดนอะไร
คนสวยถอดไม่ได้
วันนี้หลังจากที่ไป เราไปอาบน้ำช้าง
เรา อ่า
ใช่ครับ
ขี่ช้าง
ขี่ช้างก่อนเออ
ใช่แล้วก็แบบเราเราเริ่มจากการทำความรู้จักกับช้างก่อน แล้วก็ให้อาหารน้องๆแบบตอนแรกก็เกรงๆนะแต่ว่าพอเราขึ้นไปขี่แล้วเป็นไง
ใช่ สนุกมากเลย
เพลินเลย
สนุกว่าเพลิน
ช้างคือน่ารักเนาะแบบว่าแบบไม่คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันน่ารักแต่ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้
ใช่ จริง
ขี้อ้อนเลยช้าง
มีจังหวะแบบมองเข้าไปในตา แบบมองเข้าไปแล้วแบบ
เป็นขี้ตา
ตา
เพราะว่าตามันใหญ่
ตาใหญ่
พี่เคยเคยขี่ม้าคือขี่ควายขี่ควายกับช้างมันจะคล้ายๆตรงที่มันอ้วน
ขอร้องพี่อู๋
อ่า
แล้วจังหวะการเราขึ้นคล่อมมันอ่ะคือเข้าใจเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ต้องแบบใช่ปะเหมือนที่บอกมันบังคับ
มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ควายมันจะซ้ายขวาแต่ช้างมันจะแบบ อย่างเงี้ย
อืมจังหวะ
แต่เหมือน แต่เหมือนเขารู้จังหวะเรานะ
ใช่
อืม
เขาก็ไม่ทำให้เราตก
ฉลาดมาก
ใช่
มานั่งชิลกันวันนี้
ก็มา นั่งชิลมาใช้ใช้เวลากับธรรมชาติดีกว่าเพราะว่าเราเราอยู่กรุงเทพอะนะพี่บอกอะพี่ไม่มีวันหยุดเลย
คอนเซปต์รายการอ๋อก็เลยให้กูมาทำงานซ้อนรายการ
ทำงานเยอะๆเยอะๆไม่ทำงานแต่ว่าเป็นเป็นแบบว่ามาพักผ่อนแต่ว่างั้นขอเก็บฟุตหน่อย
อ๋อรู้แล้วชายสี่มีเรื่องวันนี้คือมีเรื่องว่าต้าอู่กับรถไม่ได้พัก
ก็
อ่า
น้องสองคนก็เลยพา
ได้ยัง
แล้วมันได้ยัง
พวกเรามาพักผ่อน
ถูกต้อง
ใช่
โอ้โหแต่ถือว่ามันโอเคเลยนะ
เอ อ โอเคแล้ว
พี่ว่าพี่ชิลมากตอนที่พี่แบบนั่งชิงช้า แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดไม่มีอะไรชิล
จริงๆตอนนั่งช้างอ่ะพูดพูดตอนนั่งช้างคือมันสนุกตรงที่ว่าตอนตอนที่เราได้ให้น้องเดินอ่ะเราไปคุมช้างเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นควานช้างเหรอ
ใช่
เออเป็นคุมช้างอ่ะคือครั้งแรกคือมันสนุกมาก มันจะมีแบบว่าสับสับวันนี้เฮือกเฮือกใช่
เออเป็นเหมือนภาษาที่ควานเขาจะใช้คุยกับช้าง
เฮือก
และและคำว่าหยุดคือหาโรย
อร่อย
ไม่ใช่ไอ้นี่
อร่อย
หาหาหาโอย
เฮ้ย
เฮือกเฮือกเฮือกคือให้ไป
เพื่อที่จะไป
แล้วก็มีอะไรนะบุ๋มบุ๋มเหรอ
เบียนเบนคือเลี้ยว
อ๋อ ใช่
ใช่
แล้วก็มีมีให้พูดคำว่า อะไรนะ เหาเหา
อืม
เหาแปลว่าหยุด
หาโอหาโอแปลว่าหยุด
ใส่แว่นอยู่เจอดู
เหาแปลว่าหยุด
เฮ้ย
เหา
แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
ไอ้บ้าแอบจิ้น
บุญ
บุญเออบุญ
บุญเออบุญบุญ
บุญบุญอ๋อ
บุญบุญ
บุญคือแบบว่าพ่นพ่นน้ำพ่น
บุญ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 แปลว่าบุญแปลว่า
เป็นไปได้
ใช่ปะ
พ่นน้ำ
พ่นน้ำใช่
เฮ้ยไล่สับเลย
มึงว่าปะ
ไม่แต่ว่าบุญอ่ะมันมันเป็นยก
ได้ครับ
เออ
ขึ้นมาได้เลย
มึงคนเดียวกูปะเนี่ย
คือบุญอ่ะเขาแปลว่า
อ๋อ
เออ
บนเว้ย
บุญหรือว่าบน
ไม่รู้เดาๆเพราะว่าตอนที่เขาตอนตอนตอนที่เขาอยู่ข้างบนแล้วเราจะ
เออใช่นะ
เฮีย
ให้เขาเอานี้มากินข้าวเขาก็ตบหมดแล้วบอกว่าบนบนแล้วเขาก็
เขินวะ
ช้างก็เอาขึ้นมากินอยากรู้ว่าพูม่าแบบปกติมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคยเลยปกติ
ไม่กูมา
เที่ยวแต่แบบต่างประเทศพวกนั้น
นี่
เฮ้ ย
you like like
Japan
like Japan?
yeah China
Whoa.
ชอบอะไรมากกว่า Japan หรือตอนนี้
I rather here in Thailand
Thailand อ๋อ
ทำไมนั่งแบบนี้อ่ะ
because It's my home.
ปลุกหน่อย
Yeah, and you?
Thailand is beautiful.
And what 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 would you prefer if the next vacation you can choose uh, Japan or here in Thailand?
มันจะต้องปิดท้ายแบบนี้ตลอดสิ
Decide in the comment.
Okay, I
Where do you want us to go?
I I
เออ And then let's say Japan. อยากให้เราไปไหนบอกได้เลยนะครับ
แต่ว่าเราไม่มีแต่ว่า
แล้วก็เขียนแล้วก็เขียนต่างประเทศเยอะๆนี้
บ้านอยู่ไหนนะภูมา
อาเรีย
บ้านจริงๆอ่ะ
อ๋อ สุราษฎร์
บ้านอยู่สุราษฎร์อ่ะคนใต้หมดเลยนี่
สุระ ใช่
ใช่
คนตาย
คนใต้แล้วแล้วอยู่ใต้ไม่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เกิดที่กรุงเทพแบบแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพแบบไปเที่ยวสุราษฎร์แค่บางครั้งครับก็เลยไม่ค่อยได้มาแบบ เจอบรรยากาศแบบนี้ก็เลยแบบ
ออกจากพื้นเพก็คนก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าภูมาแบบว่าเป็นเด็กอินเตอร์ คือจริงๆภูมาไม่ได้มึนนะทุกคน คือมึนนะมัน
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
คือมึนนะส่วนหนึ่งแต่ว่าคิดคำพูดเป็นภาษาไทยไม่ทัน
ใช่
เออ
ชินกับการพูดภาษาอังกฤษมากกว่า
เออก็พูดไทยลองค่อยๆปรับไปก่อนก็ได้
จริงโอ้เป็นเด็กอินเตอร์
ให้พี่อูสอนนะ
พี่ก็ไม่ค่อยชินตอนพี่เพิ่งกลับมาจากลอสแอนเจลิส
เย้ได้ก็จริง
Los Angeles.
Yes, because
When you high school, what Nong Khaem High School?
I I I was in I was I was in Nong Khaem High School.
Nong Khaem High
No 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 Nong Khaem in the in the canal
It's In the canal. Is it international?
in the canal canal side in a it's international.
ออกแล้วกูขมับ
There many ตำบล there.
อือฮึ
มีมีตำบลหนองแขมหนองจอกหนองค้างพลู
<laughs>
อ่า
Like we come to study together,
แล้วเราดูเหนื่อย
โอ้
so I can call that international.
ตอนแรกก็เป็นอย่างนี้ป่ะ ตอนจบอะของ อี พีแรกอะ
Yeah. มีทั้งมีทั้งหนองแขมมีทั้งหนองจอก มีทั้งหนองค้างพลู
อืม
แค่ต่างๆจะมาเรียนด้วยกัน
จริงๆ วันนี้ถือว่ามาผ่อนคลายมา relax พาทุกคนมาเที่ยวเมืองกาญกัน
ตัดจบ
ก็ใครที่แบบว่า
พี่อู๋ไปเรื่อยจริงนะ
อยากมาล่องแพจริงๆ เมืองกาญเขาขึ้นชื่อเรื่องล่องแพอยู่แล้ว
ตลกอ่ะ
ใครที่อยากจะมาแบบว่าเออหนีความวุ่นวายในกรุงเทพมาแบบ แบบมา relax ที่ต่างจังหวัดใกล้ๆ ก็กาญก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีมากๆแล้วยังไงก็พาพ่อแม่พี่
ใช่
การเนาะ
น้องครอบครัวมา มาเที่ยวได้ชิลๆบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็มาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับสัตว์บางทีเราเครียดๆอยู่ มันก็ทำให้เราผ่อนคลายได้นะครับ
อย่างพรุ่งนี้เนี่ยผมกับพูม่าสอบครับ
สอบ
ใช่
แต่ว่าอะไรก็ยังทำตัวชิลอยู่
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องมา relax เพื่อเคลียร์สมอง
ใช่
แล้วพอเราสอบจะได้แบบโปร่ง
ช่วยได้ อ่าอีกไม่กี่วันพี่ก็ต้องไป
ผมผมที่แบบว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย มีแต่ช้างอ่ะมีจีโห้ยบุ้นบุ้นอะไรเนี่ย
โอ้เข้าหัวเต็มๆบุญ
เข้าหัวหมดแล้ว บุ้น
ยกบุญยกยกบุญบุญ
บุ้น บุ้น
อืม
อ่ายังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมที่กาญจนบุรีนะครับฝากรายการพวกเราด้วยนะครับผมชายสี่มีเรื่องนะครับผมอยากให้เราไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้
มีเรื่อง
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไว้เจอกัน อี พี ต่อไปคร
เจอกันครับบ๊ายบาย
ับ บ๊ายบาย
Let's go let's go.
จบไวจังอยากให้มีหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
นี่กี่นาที สิบ สิบเจ็ดนาที
เราจะปิดท้ายด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราคอมเมนต์ที่
เราจะปิดท้ายส่อง TikTok ให้ดูนะคะ
ของ
ของออฟโรดรอบที่แล้วเป็นของพี่อู๋ เราดูคลิปแรกกันดีกว่า
<coughs>
ចូលចូលឆ្នាំដេកចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែ
อยากได้สีนี้ออกมา
សំសំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមាន
อุ้ยเพลงนี้พี่อู๋เหรอให้เดอะเบสปะ
ใช่เดี๋ยวเรามาเลือกดูเลยค่ะ
งั้นแฟนเขาเป็นรองเดอะเบสแล้วกัน ผมเป็นแฟนเต้นยังไงคะ เธอรู้ป่าวว่าใครร้องตัวเวอร์ชันนี้ จะรู้อะ
เฮ้ย
ว้าย
ขอทีขอทีได้เปล่าผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมม เลี้ยงปลาชื่อป๋อมแปม
น่ารักมาก
เลี้ยงไก่ชื่อแตม
เขาคนเป็นคนน่ารักอะ
เลี้ยงนกอะชื่อแบมแบม
อืม
My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My friend น่ะชื่อมิกซี่
อุ้ย
อุ้ยน่ารักมาก
เปลี่ยน อืมอืม เราจะมาส่องรูปหมากัน
อืม
พอสอยี่สาม ส่งร้านหวานแน่เลยปะ
นอน
เอาหอน
เออบางทีด้วย
คนสวยกับเสีย พี่อู๋หล่อมากอ่ะ
อืม
แบบยังไงอ่ะ
ขอร้องอย่าทำผมแบบนี้อะขอร้องอะ
ฉันบอกคำพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
หล่อแบบ
หล่ออะ
ทรงโอมันนี่เสียจีนอะ
ดูดิ
เสียจากประเทศจีนอะ
อย่าให้ตัดผมสั้น เอ้ยตัดบ่อยๆดีกว่า
เออ เอารถก็สวยเกิน
เสียงนอกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวก เสียงเด็ก เจ้าคง ได้มาเลี้ยง
ช่วงพี่อู๋เราอ้วนเลย
อืม เดือน
โยและนี่คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนะพูดเบาๆแต่ใครไปเจ็บวัดมึงตั้งใจ
มันเข้าอะไร
นะกว่าจะนิ่ง
นาวิว
มาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่ซิ่งก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่า
ฮะ ห้องหัวใจเป็น
ฉันไม่อยากเชื่อเลย ฉันทำอย่างนี้ ฉันไม่เชื่อฉันทำอย่างนี้ ฉันไม่อยากเชื่อฉันทำอย่างนี้
ว้ายยังไงกันอะ ต่อ ต่างประเทศเหรอ
อืม
พี่อู๋ตัวใหญ่มาก
จริง เต้นเก่งมากอะแบบสนิทกับร่างกายตัวเองอะ
คนดิฟท็อกกับร่างกายสี่ชั่วโมง แต่ทำไมร่างกายเราไม่ดิฟท็อกกันบ้างวะ
ไม่ดูดูสิ น่ารักมากอะ ฝรั่งแบบมามาดมากเลย
เขาหมดแล้ว
ให้เลือกคลิป the best ก่อน
แล้วคลิป The Best เหรอ
yes
คลิป The Best ของออฟโรดเหรอ ของเธอคลิปไหน
อืมเอายัง
ของฉันมีอยู่สองคลิปเดียวกันนะ คลิปนี้อะ โคตรน่ารักอะ คนสวยค่ะน่ารักอะ เอ้ยเดี๋ยวยิ้มอย่างนี้อย่ายิ้มอย่างนี้ <laughs> จะตุยกันหมด
ของฉันเหรอ ตอนนั้นดูคลิปไหนอ้าดูคลิปไหนแล้ววะ ตอนนั้นเห็นว่าคลิปนี้คลิปนี้มันมีอะไรอยู่ใช่ไหมอืม
น่ารักอ่ะ
เป็นไง ดูใส่ตรงสายตา
<laughs> คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็น react รายการให้ดู เดี๋ยวเรา react moment ให้ อี พี ต่อไปนะคะ แต่ว่า อี พี ต่อไปเราจะ react วิลเลียม เอส <laughs> เดี๋ยวพูดส่วนโพวิลเลียม เอส นะคะ อันนี้ยังไม่เข้าด้อมเหมือนกัน แต่ว่ารู้รู้จักค่ะ รู้จักมาจากพี่อู๋ แล้วก็จะ react ให้ดูเพราะว่ามีคนขอมาเยอะมาก จะมีอยู่คนนึงขอขอหลายหลายเม้นต์เหมือนกัน เป็นนับดาวเหมือนกัน จะขอ เธอเห็นไหม ใช่ เราก็จะ react ให้ดูเพราะเรารับปากไปแล้ว
แอบไปส่องหนังมาแล้วด้วยแล้วก็
ดูเทมโปไป ใช่ไหมเทมโป
น่ารักมาก
เขาเพิ่งมีหนังกันเรื่องเดียวไม่รู้ว่า
ใช่
ใช่ เขาเพิ่งคู่กันใช่ไหม
ใช่
ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe อยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกเม้นบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูให้ เราจะคัดเลือกไปดู